ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผู้ไทยกระซะนะครับวันนี้นะครับผมมีพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่นะครับ มันเป็นหน่อไม้ไผ่นะครับ และการหน่อไม้นั่นอ่ะมันโคตรใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านน้องคูนะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้บรรยากาศโคตรดีเฮ้ย ได้ยินเสียง เดี๋ยวหอตามเสียงนั้นไปนะครับว่ามันเป็นเสียงเพื่อเลยนะครับ สงสัยมันอยู่หน่อไม้นี่ครับก่อหน่อไม้ใหญ่ครับ เฮ้ยเสียงโคตรดังเลยอะ อ้าว มาแต่ใส่อีกบัดนี้ พอกันนี่แหละครับนักบวชครับ โอ้ พอกันนี่แล้วนี่ นักบวชนี่ครับ อ้าวเอ็ดเพื่อระบาดนี่
เบิ่งก่อนเรานี้หิวข้าวมากเลย ตอนนี้กำลังทุบ
โอ้
หนังวัวหนังควาย
โอ้ เรากำลังทุบนั่งโง่นั่งควายนะครับ
โอ้ยโอ้ยไม่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย นี่มือแล้วเอาคือได้หนังมาแต่ไสละบัดนี่
หนังนี้เกิดจากบารมีที่ข้านั่งสมาธิสั่งสมบุญบารมีมา
โอ้ ศรัทธาครับแนวนี้ครับ เฮ้ยบ่น่าเชื่อเฮ้ยสามารถเสกนั่งโง่นั่งควายก็ได้เฮ้ย เสกอันนั่งควายเข้าท้องคนได้อยู่บ่
สิ่งที่เจ้าว่ามา เป็นบาปยิ่งนัก ข้าจะทำอย่างนั้นไปทำไม
โอ้อันอันนี้ทุบเป็นหยังทุบเฮ็ดหยังนี่ทุบกินบ่หรือจั่งใด
เพื่อข้านี้จะได้เสวย ข้าไม่ได้เสวยข้าวนี้มาหกปีแล้ว
โอ้ โอ้ พอดีพอดีพอดีข้อยมีติบข้าวมานำแหม
แบบนั้นล่ะเป็นการดี
พอดีเลยบ่ ซั้นน่ะข้อยกินนำเด้อ
ตามใจจะประสงค์
เฮ้ย อยู่ซื่อมาก็ได้กินข้าวครับพี่น้อง
เชิญนั่งอาสนะเท่าเทียมเรา
ขอขอบใจ ไว้อย่ามาเอาไม้ไผ่ใหญ่ครับ เอาไปแกงกินกับข้าวครับผมมามาเห็นเพิ่นทุบอันนี้ครับ
แกงกินก็อร่อย
อืม
ทำหน่อไม้ส้มก็ดี
เออ เฮ้ยเอ็ดหน่อไม้ส้มก็แซ่บว่ะเออก็ดีนะ เฮ้ย อย่ามาเบิ่งนางเข็มนะ เฮ้ย หนังอิหยังเนี่ยครับ
นี่คือหนัง โคกระบือ ที่บารมีของข้านี้ได้สั่งสมมา
โอ้
เกิดจาก
โคกระบือ
เกิดจากอภินิหารของเรานี่เอง
โอ้อภินิหารนี่
โอ้ yes
โอ้ทุบแล้วเหรอบ่
ใกล้แล้ว ข้านี้จะค่อยๆทุบเบาๆ
เอ้า
ถ้าทุบแรงหรือทุบเร็วไปมันจะโดนพระหัตถ์ของเรา
โอ
พระหัต้ถ์เรานี้จะแตกและไม่สามารถนั่งสมาธิสั่งสมบุญบารมีต่อได้
โอ
ถ้ามือจะเป็นพิการอย่างอย่างนี้เนี่ย
้ อืมเอ้าคือบ่ได้ดังไฟอิหยังคือหนังเข้มคือไหม้ได้
ความร้อนนี้เกิดจากอภินิหารและบารมีของเราที่เรานั่งสมาธิมาแปดปี
โอ้ เฮ้ยนั่งสมาธิมาแปดปีเลยนะ
แปดปี
แปดปีไม่ได้มืนตาเลยแม่นบ่
ไม่เมินเลย
เฮ้ยนะ
ข้าเที่ยวอยู่ในเทวโลกเท่านั้นในตลอดเวลาแปดปีนี้
โอ้
ข้ามีโลกส่วนตัว
โลกส่วนตัวโลกส่วนตัวสูง
ใช่แล้ว
อืมข้าวเหนียวมาครับพี่น้องมากินข้าวครับนักบวชครับพี่น้องไปจั่งใดมาจั่งใดตอนคือได้มาอยู่นี่
ที่มาอยู่นี่เนี่ยข้าได้นั่งสมาธิใต้กอหน่อไม้ไผ่แล้งในคืนนั้นข้าออกผจญภัยในยามค่ำคืน
อืม
แล้วเดินหลงทางมาที่นี่
อืม
แล้วมานั่งสมาธิใต้กอหน่อไม้ไผ่แล้งนี้แล้วเกิดสติปัญญาเฉลียวฉลาดในการที่จะเอาหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ไผ่แล้งนี้ไปทำหน่อไม้ส้ม
โอ้ อืม อืม
แล้วก็สร้างรายได้แล้วก็ไปหามาทำอยู่เรื่อยๆเพื่อจะได้มาเพื่อจะได้มีมาเพื่อจะได้มีมาหาอย่างวะ <laughs> ต่อต่อเลย
ต่อต่อเอา
เพื่อจะได้มีเงินมาใช้ค่าแก๊สค่าน้ำประปา
มา
หนังจีนี้ช่างอร่อยเยี่ยงนัก
แซ่บหลาย
ดูพระหัตถ์เราจกข้าวเสียก่อน
อืม
โอ้ยอายุอาญะจังเลย
มุนมันน้ำผมว่ะ
ข้าจะไม่ยอมตัดผมจนกว่าข้าจะรับอิสรภาพที่แท้ทรูฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ ยังอีกหลายปีบ่จะสิรับอิสรภาพ
ข้ายังไม่ทราบในข้อนี้แต่ข้าจะไม่ละความพยายามเด็ดขาดหากชาตินี้ข้าไม่ได้รับอิสรภาพทางการเงิน
อืม
ข้าจะไม่ยอมปลงผมและไม่ยอมอาบน้ำและไม่ยอมใส่เสื้อผ้า
อ้าวคือคือบ่ได้อาบน้ำคือบ่มีกลิ่นเหม็นอิหยังเลยวะบ่มีกลิ่นตัวเลย
หินตัวนี้ได้ถูกขจัดโดยบารมีหรืออภินิหารของเรา
อภินิหารครับพี่น้องบ่ต้องสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่มีกลิ่นโตแล้วก็จี่หนังเค็มนี่ก็บ่ได้ดังไฟนะครับก็สามารถเฮ็ดให้มัน
ดีโดยบารมีของเรา
สุกได้ จี่ด้วยบารมีนะครับของนักบวชผู้นี้นะครับชื่อจั่งใดก็ลืมแล้วนะ
นักบวชข้ามีชื่อว่าสิทธิกมลนักบวชสิทธิกมล
นักบวชสิกมลนักบวชสิกมลอืม
หากชาตินี้ข้ายังไม่บรรลุเป้าหมายที่ข้าต้องการ
อืม
ข้าจะไม่ยอมลุกออกจากอาสนะนี้เป็นอันขาด
อืม
และข้าจะฝึกวิทยายุทธในการต่อสู้
ฝึก ฝึกไปสู้กับไผเนี่ย
เพราะยามค่ำคืนนี้มันอันตรายเยียกนัก
อ๋อสู้ไปป้องกันตัว
ใช่แล้วบิวสุริยา
อ๋อ ฝึกไว้ป้องกันตัวนะครับบ่ได้ฝึกทำลายไผเด้อ
การทำร้ายผู้คนหรือทำให้เจ็บตัวนั้น
อืม
เป็นบาปเยี่ยงนัก
อืม เป็นบาป
ฝึกวิทยายุทธ ผู้คนมากมายหรือพญามารมายามกลางคืนนั้น มาดีมาร้ายไม่ทราบ แต่ข้าต้องป้องกันตัวต้องมีวิชาต่อสู้ กับพญามารหรือ ศัตรูทั้งหลาย
พอแล้ว ใจสิขาดน้ำเลยนี่ หิวยามแบบว่า ว้ายเฮ้ยลูกเจ้าบนนี่ใครเนี่ย
สองสหายนั้นคือคู่อัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาของเรา
ไป เฮ้ยให้มันไปเนี่ยนะ
ตามใจจะประสงค์เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยศรัทธาพี่น้องสามารถไล่หมาได้อ่ะหมามันยังไปอ่ะ งึดล่ะ
สอง
ริมแล้วบ่
แล้วตอนนี้
กินก่อนเด้อกินมันหมดเด้อนี่ข้อยกินมันหมดเด้อ
เชิญเถิดโยม เอ้ยเอ้ยเอ้ย สองคู่อัคระนี้ช่างมึนเยี่ยงนัก อย่าไปถือสา เจ้าสองตัวนั้นเถิด
อืม กินข้าวกับพี่น้อง เป็นหยังล่ะ
ผมแยงตา
ผมอยากจะ
แต่ข้าจะไม่ยอมปลงผมในชาตินี้หากไม่สำเร็จ หากค้นพบอิสรภาพแล้วข้าจะปลงผม
นะครับบ้านนี้ก็ นี่มาเอาดอกไม้แล้วก็มือครับบ้านนี้ มาก็ได้กินข้าวน้ำเพิ่นนะครับนี่ บ้านนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับบ้านนี้ นะ องค์ลงอีกแล้วครับ
เสีกกล้องไว้อยูหันไปเอามามันเกิดแล้วมันเกิดขึ้นแล้วอยูหันนั่นมันเกิดขึ้นแล้ว
อยู่ไสอยู่ไส กล้องบ่
แมนแมนแมนฮะ
เฮ้ยเอากล้องกิลีครับพี่น้อง เฮ้ยอะมันน่าเสื้อไอ้กล้องนี่นะ เขียนนอนพร้อมอ่ะเฮ้ยคือได้กล้องคือเสกได้วะเกิดจากหยังเนี่ย
เกิดจากบารมีและอภินิหารของข้าเอง ข้า นั่งสมาธิและระลึกได้ว่าข้าจะทำงานถ่ายภาพ <laughs>
อ้าวสิเฮ็ดงานไทยผ่าป่านนี้เฮ้ยจ้างได้
ว้า
จ้างได้มันวะ
ได้
ทางใด
ศูนย์แปดหกสี่เจ็ดห้าหนึ่งสามหนึ่งเก้า
เบอร์โทรเด้อนี่เด้อ Facebook
Facebook พี แซด ไกยวินิต
พี่แซดไกยาวินิต
ว้า
วีนะครับเดี๋ยวเลยกะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยภาพนี้นะครับบ๊ายบาย